สวัสดีค่ะนะโมนะคะนะโมอาริสาเข็มหนักมิสแกรนด์กาฬสินธุ์
มงลงสดๆร้อนๆเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนฝันเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ความฝันมันสำเร็จไปก้าวหนึ่งแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองต่อไป แล้วก็ลบจุดบกพร่องเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้ากองใหญ่ค่ะ
อืม
รวมถึงตอนนี้โมก็ดีใจมากๆเพราะโมจะได้มีโอกาสได้ไปเชียร์พี่อุ้มที่เวียดนามด้วย
อืม
ใช่
ลุ้นไหมครับตอนจับมืออะตอนที่คัดเพราะว่ามันมีสองจังหวัดคัดออกคัดเข้ากัน
จะลุ้นมากเลยค่ะ ในใจคือคิดว่าเอาวะ ถ้าฉันไม่ได้ที่หนึ่งรองอันดับหนึ่งก็มีมงกุฎเล็ก <laughs> คิดในใจอย่างนั้นจริงๆเขาบอกว่ายังไงฉันก็ต้องได้มงกุฎกลับบ้านหรือว่าต่อให้ไม่ได้รางวัลหรือว่าไม่ได้เป็นคนมงเนี้ยค่ะ
อะฮะ
ก็ได้รองอันดับหนึ่งพยายามให้กำลังใจตัวเอง
อือฮึ
แล้วก็ แบบอึ้งมากๆน้ำตาจะไหลก็ยิ้ม มีคนทักมาแบบสรุปจะร้องไห้หรือจะยิ้ม
เพราะว่า
พอได้เข้ากองใหญ่แล้วเป็นยังไงบ้างเราจะได้เข้ากองใหญ่
ก็รู้สึกว่าหนทางมันยังอีกยาวไกลนะคะ
อือฮึ
ตอนเนี้ยคือมันก็เหมือนแบบโอเคมันสำเร็จก็จริง แต่ว่าพอเข้ากองใหญ่มันก็มีเรื่องให้ต้องเตรียมตัวเยอะมากแล้วก็ไหนจะต้องวางแผนแล้วก็ต้องดูว่าเราต้องพัฒนาตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะโมรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันดีใจอยู่
อือฮึ
แต่อีกใจหนึ่งอะเราก็ต้องทำการบ้านหนักมากเช่นกันค่ะ
อือฮึ ผู้คนหลายคนก็มองว่าไม่เป็นห่วงโมเลยเพราะว่าหนึ่งเป็น เป็นเด็กที่แบบมั่นใจกล้าพูดกล้าแสดงออก เหมือนตอบโจทย์เลยอย่างเงี้ย เราขาดอะไรไปบ้าง
อา รู้สึกว่าสิ่งที่ขาดตอนนี้ใช่ไหมคะโมอยากให้แบบคนรู้จักโมมากขึ้น
อือฮึ
แล้วก็โมอยากจะขายของให้ได้มากขึ้นค่ะเพราะว่าโมรู้สึกว่า
อือฮึ
B ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาคือ business แล้วโมรู้สึกว่าโมอยากจะเติมไอ้จุดเนี้ยให้มันอัพมากขึ้นเพื่อที่ว่าโมจะได้เติมเต็มในครบทุกด้านทั้งสี่
อือฮึ อือฮึ
บี ที่บอสต้องการค่ะ
เหมือน
ทำยังไงจะทำยังไงให้ได้พวกนั้นเข้ามา
ค่ะก็ตอนนี้นะคะโมก็ กำลังออเดอร์ของจากบอสนะคะแล้วก็รอดูว่าโมจะมีคอนเทนต์อะไรแล้วก็จะสามารถที่จะดึงดูดลูกค้าหรือว่าแฟนๆได้ไหมยังไงทุกคนก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนกอตะการด้วยนะคะ
อือฮึ ตอนเนี้ยฐานด้อมเราขนาดไหนแล้วโม
ค่ะด้อมหล่อก็ยังเป็นครอบครัวเล็กๆอยู่ค่ะหลักร้อยแต่ว่าโมก็อยากให้ทุกคนเข้ามารู้จักตัวตนของโมมากขึ้นนะคะตอนนี้มงแล้วก็อยากให้ทุกคนให้โอกาสแล้วก็เป็นทายาทพี่ทีน่าพี่ปลายฟ้า
อือฮึ เออ
เออชายแสง
ถามหน่อยเพราะว่าเวทีเราอะทั้งกาฬสินธุ์และสารคามพอมงลงอีกจังหวัดหนึ่งรู้สึกดราม่าเราได้ให้กำลังใจน้องเหมือน
ค่ะ
ยังไง
ทั้งสองคนใช่ไหมคะ
ใช่
ก็อ่าโมขอพูดถึงรองอันดับหนึ่งของโมก่อนนะคะโมก็อยากให้ทุกคนนะให้โอกาสน้อง
อะฮะ
โมรู้สึกว่าตอนนี้น้องได้รับบทเรียนแล้วแล้วก็
อือฮึ
ตอนนี้น้องก็รู้แล้วว่าสิ่งที่น้องพูดออกไปอ่ะอาจจะไม่เป็นที่ถูกใจแล้วก็มีข้อผิดพลาดค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าโมมองว่าน้องเป็นคนที่มีศักยภาพ แล้วน้องก็เป็นคนที่มีความมุ่งมานะ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อยากให้ทุกคนให้โอกาสน้องติน้องได้ค่ะ แต่ว่าอย่าเหยียบน้องให้จมดินเลย ให้น้องได้ได้ตามทำตามความฝันนะคะ เพราะน้องเองก็เป็นนางงามที่มีคุณภาพเหมือนกัน
เราได้คุยกันไหมครับหลังบ้านเป็นไงให้กำลัง
ได้คุยค่ะ น้องก็มีการ เนาะได้คุยค่ะ น้องเองก็พูดว่าแบบหนูอะนอนไม่หลับเลยร้องไห้ทั้งคืนเลยค่ะ มีคนส่ง inbox มา แล้วโมหลาย ๆ ครั้งโมก็รู้สึกว่า inbox บางครั้งอะมันแบบมากเกินไปหรือเปล่า บอกว่าให้แบบไปตายซะอะไรอย่างเงี้ยโมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่หนักไป แล้วก็อย่าทำให้กับคนคนนึงต้องเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ